สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้ค่ะเข้าเป็นวันที่ สิบสอง ของการทำงานนะคะ ก็ เป็นการ renovate ห้องค่ะ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร มีแอร์มีเฟอร์นะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบสอง ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้างนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะอยู่ในห้องน้ำค่ะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากฝ้าเพดานค่ะ อันนี้ฝ้าก่อนหน้านี้จะเป็นสีเขียว จะเห็นว่าตรงสีเขียวเนี่ยก็จะมีสีเลอะของอันเก่านะคะ เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ จากสีเขียวเราเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ก็เราจะใช้สีขาวกึ่งเงานะคะ อันนี้ทาไปแล้วเรียบร้อยสวยงามค่ะ ก็เหลือแต่ว่าเราก็เก็บรายละเอียดพวกขอบพวกอะไรก็เดี๋ยวก็ต้องเช็ดออกนะคะ นี่ค่ะ ส่วน อันนี้ค่ะ พื้นเราปูไปตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะ พื้นค่ะ พื้นก็จะเป็นปูปูใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์นี่ก็ใหม่เอี่ยมนะคะ จะเห็นว่ายังมีพลาสติกคลุมอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง นะคะ ใกล้เสร็จงานแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไม่กี่วันก็มีแต่ ต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนอ่ะเดี๋ยวนะ นี่ก็จะเป็นระเบียงค่ะ นี่ค่ะ ระเบียงเนี่ยค่ะ เราก็ทาสีจริงไปแล้วนะคะ สองรอบค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ก็ฝั่งฝั่งซ้ายยังไม่ได้ทานะคะ ฝั่งขวานี่ทาไปแล้วสองรอบนะคะ ก็ทาเป็นสีขาวกึ่งเงานะคะ ก็จะเป็นสี กึ่งเงานะคะ สวยงามทาเป็นสีทาไปนอกค่ะ ส่วนวงกบเนี่ยค่ะ วงกบเราก็ทาไป เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยว ส่วนที่เป็นเหล็กดัดนะคะ เราก็จะทาเป็นสีเทาเหมือนเช่นกับสีนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ส่วน ฝ้าข้างบนเราก็ทาเป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ ส่วนฝั่ง นี่ค่ะ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น งานที่ต้องทานะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวช่างทำเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังจะ กำลังจะทาด้านระเบียงข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่จะอยู่ตรงหัวมุมตึกพอดีนะคะ ตึกของเราก็จะเป็นตึกสีเทาแบบนั้นนะคะข้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีคาดด้วยสีขาวค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ชั้นห้าห้องมุมนะคะ แบบนี้เลย ประตูนี่ก็ทาไปแล้วสีขาวนะคะ ทาไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็ยัง ยังไม่แห้งดีค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย ด้านในค่ะ ด้านในเหล็กดัดเราก็จะทา เหมือนเช่นกันนะคะ อันนี้ทาเป็นสีขาวค่ะ ส่วนวงกลมนี่ทาเป็นสีเทาค่ะ ส่วน ด้านนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทาเป็นสีเทานะคะ นี่ ส่วนวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมี การติดขอบบัวพื้นนะคะ ก็ช่างเตรียมอุปกรณ์มาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอะไรนะ ที่เป็น ต่อเข้ากับปืนยิงนะคะ เพื่อที่จะยึด ตัวขอบบัวนะคะ บัวพื้นนี่กับผนังนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมี โป๊ที่เป็นพวก รอยแยกต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแผ่นสุดท้ายนะคะ ของการจบ น่าจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไป แล้วก็ วนมานะคะ วนไปเรื่อยๆ วนไปเลย วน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  นี่ค่ะ รอบห้องนะคะ ก็ นี่ค่ะ สีสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีจริงที่เราทานะคะ ทาไปแล้วนะคะ สีเทาค่ะ เอ้ยไม่ใช่สีเทา สีครีมค่ะ แล้วก็ตัดตัดขอบพื้นด้วยสี ครามนะคะ สีเทาครามนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีทาอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะมี การ ปิดรอยต่างๆที่เป็นจุดขาวๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็มีเก็บเล็กๆน้อยๆก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นงานใหญ่ๆก็ทำไป หมดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เหลืออยู่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กำลังจะทำกันวันนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค นี่นะคะ ภายในห้อง เดี๋ยวเราเปิดไฟ ให้เห็น นี่ เปิดไฟให้เห็นหน่อยนึง นี่นะคะ นี่ค่ะ โอเค เฮ้ย ลมเข้ามาแล้ว ลมเข้ามาเย็นมากเลย <laughs> นี่ค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ คอนโดที่ไม่ไกลจาก บี ที เอส บางจากนะคะ ไม่ไกลจากเส้น บี ที เอส นะคะ ก็ตรงนี้เลยเลยนะคะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดห้องที่ทำใหม่แล้วเรียบร้อยเหมือนห้องแบบนี้นะคะ ไม่มีอีกแล้ว มีเพียงห้องเดียวนะคะ ที่กำลังทำกันอยู่นะคะ ถ้าใครที่ช้านะคะ ช้าก็ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้มีห้องเดียวแล้วนะคะ ห้องอื่นก็ขายไปหมดเกลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ช่างก็กำลังทำ ทา เหล็กดัดค่ะสดๆร้อนๆเลยนี่นี่เห็นไหม นี่ค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะนี่ ใกล้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาตัดใส่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะสนใจกู้ธนาคารผ่อนกับเจ้าของซื้อเงินสดโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ จำนวนจำกัดนะคะก็เดี๋ยวดิฉันจะมาอัปเดตวันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะคะว่า จะเป็นอะไรยังไงนะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะ อยากรู้ว่าใครจะเป็นเจ้าของห้อง นี้นะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้ห้องนี้ไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ